สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ยามแลงๆตะวันตกดินครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ครับ แปลกตาเลยครับพี่น้องครับตอนนี้คอกงัว ออกแล้วครับเหลือคอกแบ้ปาดเปลี่ยนจางปางผุดคอกงัวไปอยู่พูนแล้วครับ ปรับดิน ครับเข้าแล้ว
เอามาหายางรอบ้านตัวซุ้มบ้าน
มาเบิ่งคอกงัวเปลี่ยนแล้วไหม ที่ดี ฮะเอาเสียง
แม่หลงคอกมาได้ทางไหน
เอาสองตัวนี้คือไม่ได้ห้องอีกตัวนึงไม่ได้ใส่ <laughs> อือ
มันไปแล้ว มันมันมาเฮ็ดหยังมันมามันไปน่ะ
อุ๋งอิ๋งจับมันไม่ได้จีนะมันแค่อุ๋งอิ๋งตี มันไม่ให้จับ หักไอเฮ็ดมือนี่เลยตีเนี่ยพ่ออีก อันนี้ไหม คอกงัวนี่ไหม โอ้เฮ็ดหวานนี่
เอาเอาเอาเล่นหนีพี่ยังยัง เอาเอาไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้คือท้องป้องค่ะ
ใส่วาสนานี่เหรอนี่เหรอวาสนาแม่นบ่ ตัวหู หูดำๆก็มูเนี่ยเห็นบ่ นี่วาสนา เอ้าบ่แม่นเพีย เพียแม่นบ่ ตัวไหนวาสนาตัวพี่ไหมหรือ นี่ปลาอะเพียตัวพี่เออเพีย วาสนาเป็นสาวแล้วครับจังหน่อยก็ได้ทับเท่านั้นเลย ปรับภูมิทัศน์ครับ ให้มันเข้ากันน้ำบ้าน <laughs> เสียงแบ่ไหม
เสียงยังบ่คือแท้
ง่ายไปพูดมันก็บ่ดื้อนั่นบ่พอ มันก็อยู่คือเก่าล่ะติ ฟืนไฟก็ติดแล้วครับเดี๋ยวเพิ่นกำลัง ทดลองระบบไฟนะครับ ป่าช้าง นะครับ
มา ไปใส่ล่ะมาพี่ โดถอยโด
เห็นบอสโจโพสต์แล้วครับ แจกไข่แสนฟองนะพี่น้องครับ มือปิดฤดูกาลพี่น้องไปให้กำลังใจกันหลายๆอีกสี่เดือนครับ วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบมิถุนาวันเกิดบอสโจปิด ฤดูกาลพอดี นะครับ วันนี้กลับไปใส่เสียง ครับน้องโซเฟียครับ เพลง ตัวแฟนว่าจังไดครับ cover ครับ จิปล่อยวันที่ยี่สิบสามครับ แต่ว่ายี่สิบเอ็ดนี้คือเพลงน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ กับแม่จินตลาผู้ลาบ สร้างผสมน้องฮักนะครับ สร้างผสมน้องฮัก ปล่อยวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้สามโมงเช้า โอ้กันบีสวนวิญญาแล้วก็อีงามด้วยพี่น้องครับเนี่ย
ใส่ตูรู้อยู่ใส่
อันนี้ตัวรูไหม
ได้
อันนี้
ได้
อันนี้
ได้
<laughs> สัญญาณแมว มาสร้างระบบไฟนี่คือเรียบร้อยแล้วมั้งครับ
ระบบไฟก็ยังไม่สมบูรณ์เลยแต่ด้านในครับผม
เหลือด้านไหน
ด้านในที่เป็นพวกปลั๊กสวิตช์เราต้องไปไปเอ่อบิวเขาแล้วเขาต้องไปแปะให้มันสมบูรณ์เพราะว่าเช็คระบบทีนึงครับแต่ว่าอันนี้คือไฟในบ้านก็ยังเหลือ
อ๋อ ครับ ก็คืออันนี้คือวางระบบไฟไว้แต่รายละเอียดต้องรอ
ใช่ครับ อ่า
built-in แล้ว
แม่นครับเพราะว่าผมจบไม่ได้เพราะว่าเขาบ่จบเขาก็จบบ่ได้ครับ
อืม
นี่นะครับ
ไปเรื่อย
นี่ครับก็แฟนคลับก็เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมจบบ่ได้
ๆ ครับ
<laughs> ด้วยด้วยระบบตัวผมเอง
ครับ
ก็ต้องอาศัยเพิ่นคือกันครับ
ครับ
อาศัยงาน อาศัยงาน built-in คือกัน
ภายในเนาะ
แม่นครับเพิ่นมาจบเขาก็จบบ่ได้
ครับ
ต้องใส่แปะปลั๊กแปะสวิตช์ในตัวแล้วก็ใส่ครอบมันไว้อย่างนี้นะครับอืมให้มัน
ครับมันก็ดูสวยงามอีกเทียนึง
แม่นครับ อันนี้ก็หลักๆของผมก็เหลือนี่แหละเหลือสุขภัณฑ์สั่งแล้วอาทิตย์คิดว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ก็คงคงได้มา
ครับ
มามาใส่
แล้วแล้วก็ระบบท่อระบายน้ำ
แม่นครับพวกระบายน้ำที่เพิ่นถมนี่แล้วเขาก็ต้องออกไป
เฮ็ดเป็นร่องน้ำขังอันนี้บ่ครับหรือว่าไง
เป็นท่อท่อใยหินครับ ท่อหินเอ่อดึงน้ำออกไปในที่ที่มันอับๆให้มันซึมออกไป
อืม
เพราะว่าในหมู่บ้านถ้ามันบ่มีท่อระบายน้ำ
ครับ
ที่จะสามารถจำลงไปได้ เราต้องใช้เป็นระบบแบบนี้ครับ ไปผสมกัน
ครับ
ครับผม ประมาณนี้
สุดยอดฝีมือครับศรีสะเกษสร้างบ้าน เนียบอีหลีพี่น้องครับ
ลองดู ไปให้พี่น้องเขาเบิ่งครับผม
สุดยอด
ไปดูเบิ่งหน้าไปสัมภาษณ์ลูกสาวให้แหน่ว่าเพิ่นเป็นจังได
<laughs> เพิ่นพอใจไปว่าติ
ครับผม
ต้องงานเลี้ยวพุ่นละ <laughs> ไปไปบีเฮา
ไป พ่ออาชิตะเดินทางแล้ว
อบตทุ่งชัยเนาะเมื่อเลี้ยง อำเภอ อุทุมพรพิสัยโอ้ยอุทุมพรเพชรบ้านแพงอีหลีเนาะ
บุงหันโอ้ยเยอะมากเลยครับหลายแห้ง
ครับ ครับ
หลายแห้ง
สอนพี่น้องไปให้กำลังใจทุกสนามอีหลีเด้
ครับ ยุหันแทบจะตลอด
เอา ออกกำลังกายแล้วบ่เนี่ย
ออกกำลังกายแล้ว
อ่าวิ่งก็ไปไหนครับ ไปใส่น้องบาทจะดีเนาะอ้าว
มันแข็งแห้งแล้วดิเนาะ ดุกดิกดุกดิก ปลามันคือ แข็งแห้งดีแล้วเด้เนาะมันหายดีแล้วบ่ครับเนี่ย แต่ละคนเลี้ยงแล้ว
โอ้ยได้ละเสือแดงมันยังมือแรง
มันหายมันหายดีแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วบ่เนี่ย
ครับ
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นถังแก๊สเลย
โอ้โหตั้งใจทายแฮง
โอ้ยจะแม่เจ้าเนาะ จะโพดจะไพ่พ่อเมื่อกินข้าวแรงแล้ว
<laughs> เซลป่าสัก โอ้สวยงามดีครับนี่ไหมไฟไหม สุดยอด ดีดี โอ้นี่ก็ตันตึ๊บเพื่อกันนี่ก็ได้ พูดละพี่น้องครับ ใส่ไฟแล้วงามแล้ว เห็นแสงสว่างแล้วนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ พบกันคลิปหน้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกผู้ทุกคนครับขอบคุณครับ